คุณที่รักกันคือ ไม่ว่าทุกคนจะเจออุปสรรคยังไง ไม่ว่าน้องจะเจออุปสรรคแบบไหนนะฮะทุกคนร่วมทุกข์ร่วมสุขและต่อสู้มาด้วยกันนะฮะน้องก็เลยอยากจะบอกว่าขอบคุณที่รักกัน รักขุยอันไหม มากไหมอ่ะ โอ้โหสุดจุใจไหมมีอีกไหมฮะมีไหมฮะมีอยากให้น้องร้องเพลงอีกไหมฮะ อยากไหมฮะ งั้นพอก่อน เพราะไม่อยากไม่อยากตามใจฮะตามใจมากเดี๋ยวเรื่องเยอะอีก <laughs> อ่าเดี๋ยวมีแน่นอนฮะมีแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยวขุยอันจะเซอร์ไพรส์ dancing กับพี่สาวแสนสวยของเขา ใครรู้หรือเปล่าฮะ ใครนะพี่สาวของเขาฮะ <laughs> แน่นอนนะครับวันนี้ชิงเหอมาแน่นอน และจะมีแบบโชว์พิเศษจากชิงเหอแล้วก็ขุยอันแบบ dancing อย่างนี้ด้วยเขาบอก เคยเห็นขุยอัน dance ไหม เคยไหมฮะ เออวันนี้จะได้เห็นขุยอัน dance กับชิงเหอแน่นอนแต่ว่าขุยอันฮะ Can you say <laughs> your to your เอฟ ซี หน่อยเออ นะฮะ speak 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 นะฮะ How do you feel นะฮะเออ
ใช่ใช่ใช่
พี่พ่อ
Taxi dance, okay? We have a taxi dance today.
เออ
Taxi, taxi.
นะฮะแค่นี้เหรอ
I say have a taxi dance.
แท็กซี่อ่า are you ready แท็กซี่อ่าเซ็กซี่ นี่ขนาดเราไม่ได้ชงนะ คุยกันแท็กซี่แท็กซี่
Sexy, sexy.
อ่านี่แหละโชว์เซ็กซี่แน่นอนไม่รู้ว่าแปลถูกไม่ถูกนะฮะแต่ได้มีแน่นอน dancing นะฮะเดี๋ยวพร้อมไหมกับชิงเหอพร้อมไหมฮะยังใช่ไหมฮะงั้นเพื่อสานต่อความสนุกสนานต่อเนื่องเปิดเพลงคอกลองให้หน่อยฮะเพลงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวคุณอันยังอยู่ตรงนี้อยู่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทุกคนที่อยู่ในนี้ที่เขียน Post-it นะครับแสดงความอวยพรให้กับน้องขุยอันในวันนี้นะครับให้ birthday ขุยอัน first meeting นะครับขุยอันนะฮะจะจับฉลากนี่ Post-it มาประมาณ ห้าถึงสิบ ท่านนะครับดูก่อนว่าจะยืดยาวแค่ไหนเพื่อหาผู้โชคดีเป็น lucky fan นะฮะถ้าขุยอันจับมาได้ทุกคนจะมายืนข้างขุยอันแล้วมากล่าวคำอวยพรต่อหน้าขุยอันพร้อมถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับขุยอันเลยชอบไม่ชอบ อยากได้ไหม รอลุ้นเอา นะฮะโอเคขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเลยในระหว่างรอ dancing กับพี่สาวแสนสวยของเขานะฮะเราจะ run คิวแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับในงานของเรานะฮะขออนุญาตนะครับขุยอันฮะอ่ เกวนครับผมเกวนฮะนางฟ้าฮะนิดนึงฮะ แล้วก็ดูกันนี้นะฮะโอเค stand here โอเค ใครที่ไปทำมูเตลูมานะรู้ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ขุยอัน จับมาหนึ่งท่านแรกก่อนนะฮะ เรากำหนดไว้ห้าคนก่อนนะครับ ถ้าช่วงเวลานี้นะฮะขุยอันครับ อ่า random นะครับ ชุด อืม เดี๋ยวก่อนนะฮะขุยอันเราจะเขาดาว three two one โอเค ชุด yes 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 อ่า yes อ่าฮะเขาบอกว่าอะไรนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้คือเลขอะไรนะฮะหนึ่งหนึ่งพี่ผมก็ไม่อยู่ซื้อลูกกระสีนะฮะ โอเค นะฮะมาแล้วคนแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขุยอันเชิญเลยขุยอันอ่านเลย คนแรกใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ กับการมาเป็น lucky fan ในบนเวทีนี้นะฮะขุยอัน read โอเค อืม read read โอเค อ่า อ่า เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกัน
นะฮะ ชื่อว่าคุณ การ์ตูน ใครชื่อการ์ตูน นะฮะโอเคเชิญบนเวทีเลยฮะคุณการ์ตูนครับ ทีมงานกล้องนะฮะมาอยู่ด้านหน้ารอถ่ายรูปด้วยนะครับ เออนะฮะ นี่คุณการ์ตูนเชิญบนเวทีเลยขอเสียงปรบมือดังกับการ์ตูนหน่อยแล้ว เบาไปหรือเปล่า นะเออนะฮะให้คุณการ์ตูนนะครับ อันดับแรกของเราให้คุณการ์ตูนอ่านคำอวยพรนะครับให้กับน้องขุยอันก่อนนะครับ ต่อหน้า เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็อยากจะบอกอะไรคุณอันเชิญเลยฮะ นะครับผมเชิญเลยครับ อ่านคำอวยพรหน่อยฮะ
Love you ขุยอันค่ะ
แค่นี้แหละฮะ
ขุยอัน only
อะไรนะ again อีกรอบหนึ่ง
Love you ขุยอัน only ค่ะ
เย้ นะฮะโอเคนะครับ แสดงความดีใจกับคุณอันได้เลยนะครับคุณอันนะฮะ
เต้น
อ่าหรืออะไรก็ได้นะครับเออ ขอเสียงปรบมือกับ lucky fan ท่านแรกหน่อยเลย คุณอันนะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณพี่การ์ตูนมากนะครับนะฮะตอนนี้พี่การ์ตูนค้างอยู่เลย อ่า คุณอันนะฮะ number two คุณอันอยู่ตรงนี้เลยคุณอัน number two ลุ้นนะฮะเริ่ม อ่า ใครเคยเชิญอ่านเลยฮะอืมอ่าน
โนตะชื่อโนตะ ใช่ไหม
ดูดิฮะมาเขียนวิ่งมาตามขอบตรงเนี้ย รู้ไหมฮะมาเขียนวิ่งตามขอบ อ่าพี่หนูหนูดาเหรอฮะ หนูดาป่ะหนูดาป่ะ D A A อะไรก็ไม่รู้เขียนตามขอบเนี่ยอ่ะใครรู้ตัวว่าเป็นคนของตัวเองนะเชิญขอเสียงปรบมือแล้วก็เชิญมาบนเวทีเลย ครับ ขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับป้าอ่านคำอวยพรตรงนี้นะฮะต่อหน้าเออขยับคุยอันนะฮะคุยอันครับผมคุยอันโอเค <laughs> อ่า ครับ นะครับครับอ่านคำอวยพรด้วยนะครับอ่า ทุกคนครับให้กำลังใจพี่เขาหน่อยนะฮะ นะครับอืมนะครับอ่านคำอวยพรนะฮะ ตื่นเต้นนะฮะอาจจะร้องไห้ เออร้องไห้เลยอ่ะทุกคน ผมเข้าใจนะว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยการที่ได้มายืนอยู่กับคนข้างๆคนที่เรารักแล้วก็ติดตามมาตลอดนะฮะมันเป็นอาการที่แบบปลื้มแล้วก็ภูมิใจอยู่แล้วนะครับเชิญอ่านเลยครับทุกคนพี่จ๋า อืมพูดไม่ออกอ่ะทุกคนละลายไปเดียวขอเสียงดังๆกับพี่หนูหน่อยเร็ว โอ้เชิญครับผมหายใจลึกๆนะ
Uh, to ขุยอัน hope you rich and happy girl love you จากพี่หนูแดงค่ะ
โอ้โหน่ารักนะครับกอด โอ้ นี่แหละครับนะครับถ่ายรูปกับน้องนะฮะพี่ครับถ่ายรูปที่ระลึกกับกับเขาเรียกฮะเชิญเชิญถ่ายรูปเลยครับถ่ายเลยฮะอยากจะกอดน้องไหมอยากจะจับมือน้องไหมอยากถ่ายรูปน้องไหมฮะเชิญได้เลยฮะเพราะคุณเป็น lucky fan นะ โอเคนะครับเชิญทำได้เลยนะ นะครับ เออ happy cry นะฮะ
ขอให้ผ่านดราม่าไปได้นะ
อืม
สวยไหม สวย
อืม โอเค นะฮะขอบคุณให้กับปรบมือขอเสียงปรบมือกับพี่ดาวหน่อยเร็ว สุดยอดจริงนะฮะสำหรับพี่ดาวพี่ดาวขอบคุณมากนะครับโอเคคุยกันปูน้ำตาจะคอบ้องเหมือนกันนะเนี่ย number three ฮะ ห้าท่านแรกเราอยู่บนเวทีนะอีกห้าท่านหลังเราเอาไปจัดการเวทีเลย อันเดอร์ มาแล้วมาลุ้นกันนะครับใครเป็นผู้โชคดีนะฮะ ใครเอ่ย เนี่ย
这个ใช่ไหม这个
ขวัญขวัญเหรอ
这
นี่ ไม่รู้ชื่ออะไร ชื่อขวัญหรือเปล่าฮะ K S U N คุณ
J A C K.
คุณเจี๊ยบคุณแจ็คเหรอนะฮะใช่คุณแจ็คหรือเปล่าฮะใช่คุณแจ็คป่ะฮะ คุณแจ็คป่ะครับมีไหมคุณแจ็คฮะ มีไหมฮะคุณแจ็คถ้าเกิดผมนับหนึ่งถึง ร้อยไม่ใช่เนี่ยผมเปลี่ยนคนนะ
ไม่ใช่
เอาเยอะไปเลยฮะ เยอะไปเลยฮะงั้นผมนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ใช่ผมเปลี่ยนคนนะคุณแจ็คฮะ ใช่ไหมฮะไหนไหนไหน เสื้อแดงใช่ไหมฮะ ออกมาแล้วโอเค ขอเสียงปรบมือกับคุณแจ็คหน่อยเร็วนะฮะนะครับทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นหมดนะครับทุกคนจ๋านะครับเดี๋ยวอีกห้ารางวัลเขาบอกว่าเดี๋ยวไปให้กุยอันจับตรงกลางเลยตรงกลางเลยเออพี่บอกว่านะฮะอาจจะขออนุญาตแหวกทางให้น้องหน่อยเพราะว่าอยากให้คนข้างหลังได้ซึมซับบรรยากาศด้วยว่าอย่างไงโอเคไหมทุกคนจ๋านะครับเออนะฮะเดี๋ยวที่จริงอ่ะ นะครับอ่ะมาคุณแจ็ค อ่ามาเลยครับมาเลยครับอ่าอ่านคำอวยพรขอเสียงปรบมือกับคุณแจ็คหน่อยเร็ว
ขุยอัน love you.
You too.
อ่า มีแบบมีกอดมีจับมืออะไรไหมฮะ lucky fan เอาไม่ฮะไม่ไม่เสียดายเลยฮะคุณแจ็คไม่เสียดายไม่กอดเลยนะฮะ ไม่กอดเลยนะฮะ lucky fan เนี่ยเขากอดได้นะเออโอ้ย นะฮะโอ้น่ารักนะครับ ขอเสียงคุณแจ็คหน่อยเร็วอ่ะท่านต่อไปฮะ number four นะครับ โอเคนะฮะเลือกมาแล้วเชิญเลยครับ เนี่ย ลุ้นกันใช่ไหมลุ้นกันใช่ไหมเป็นฉันเป็นฉันเถอะ นะฮะใครอ่ะ
ฉันชาบู吃ฉันชาบู吃
ชาชาบูชิ โอ้ อยู่ใกล้ๆนี่เองเชิญเลยนะฮะเออนะฮะนี่เลยครับเดี๋ยวนะครับไปอ่านคำอวยพรถ่ายรูปกับน้องแล้ว กอดน้องหรือว่า skinship กับน้องได้เลยนะครับนะฮะ
Happy Birthday นะคะ
อ่า
ขอให้ beautiful beautiful ค่ะ ขอบคุณ สวยวันสวยคืนนะคะ
แค่นี้แหละครับ เขินเขินเขินดีใจไหมได้เจอน้อง
ดีใจค่ะ
ดีใจนะฮะดีใจมากไหม
มากๆครั้งที่สอง
เจอเจอน้องครั้งแรกหรือเปล่าครับ ครั้งที่สองนะยังตื่นเต้นอยู่
นิดหนึ่ง
เอาจัดเลยสิจัดเลยสิถ่ายรูปกันเลยสิฮะเออนี่ นะครับถ่ายรูปคู่หรือยัง โอเค มีนี่ด้วยอ่ะถ่ายได้เป็นสิทธิ์ของ lucky fan นะเขามีมือถือของเขาเขาสามารถถ่ายได้นี่ โอ้ยใครจะแบบโชคดีได้มาถ่ายคู่กับน้องแบบนี้ต้องเป็นคนที่มีบุญเท่านั้นนะฮะนอกจากได้ทานของฟรีได้ถ่ายรูปกับคู่กับน้องด้วย ไม่ธรรมดาขอบคุณนะครับเอาละฮะ number five นะฮะ จัด อ่าเสียงเสียงขอให้ทุกคนโชคดี อุ้ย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 อยากได้อุ้ยอยากได้ อยากได้อยากได้ อ่าอุ้ยคุณคุณคุณ
พี่ฝนป้าพี่ฝนป้า
อะไรนะ พี่ฝนปะฝนปะ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับโอเคขอเสียงปรบมือกับพี่ฝนปะหน่อยฮะ นะครับอุ้ยสวยด้วยฮะโอ้สวยพอๆกับเมนเลยเชิญอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ นะฮะอ่ะขออนุญาตนะครับนะฮะอ่านคำอวยพรต่อหน้าน้องถือว่าเป็น lucky fan นะครับอ่านนะแสดงความอะไรก็เชิญเลยฮะ
Happy Birthday ขุยอันมีความสุขมากๆนะคะ Happy ลารักคุณนะ
โอ้ น่ารักที่สุดเลยนะฮะอ่ะถ่ายรูปคู่นะฮะประมาณสักร้อยรูปนะฮะ เยอะไป อือก่อนไหมก่อนไหมก่อนไหมขึ้นมาแล้วฮะก่อนไหมพี่ครับพี่ครับถ่ายรูปก่อนเลยฮะเออนะฮะน่ารักมากโอเคเมื่อกี้พี่จูนบอกว่าอะไรอยากจะไปจับตรงกลางเลยฮะอ๋ออยากจะเดินเฉิดฉายไปตรงนั้นเลยฮะ อีกห้าท่าน เรายังมีเวลาอยู่ช่วงรอ dancing ได้ไหมให้น้องเดินสวยๆผ่านกลางไปตรงนี้นะฮะเหมือนไกลทองแหวกน้ำ <laughs> นะฮะอ่ะขอคอนเน่หน่อยมาจับอันนี้หน่อยเดี๋ยวนะครับคุยกันนะฮะ walk walk นะครับไปอยู่บริเวณ center นะครับเออ position center yes อ่า yes นะฮะอ่าไปเชิญนะครับให้น้องเดินฮะเชิญ นางฟ้าคุยอันนะครับนำหน้าเราไปเลยนะครับเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าอยากให้คุยอันอยู่บริเวณ center เพื่อที่จะให้บรรดาแฟนคลับนะฮะได้เห็นหน้าเต็มๆอย่างทั่วถึงโอ้โห นะครับทุกคนยืนได้ นะครับเออเออยืนได้ยืนได้โอ้มันจะเดี๋ยว เป็นตรงว่า เออ ทุกคนอันนี้อันนี้ต้องวางต้องวางการก่อนเดี๋ยวมี อ่าโอเคโอเคอ่ะตรงนี้ของของอยู่ไหนของอยู่ไหนโอเคนะฮะคือไปอยู่ตรงกลางนี้นะครับที่ทุกคนนั่งนี่ไม่ใช่อะไรนะต้องออกตัวก่อนนะครับเพราะว่าเรานั่งเพราะว่าส่วนข้างหลังอื่นจะไม่ได้บังนะครับเออนะฮะเผื่อบางคนเอาจุดนี้ไปเล่นนะฮะต้องดักไว้ก่อนนะฮะ อ่าฮะ อ่ะตรงนี้พอตรง center พอตรงนี้พอตรงนี้พอนะครับตรงนี้พอโอเคอ่ะคุยกันนะครับโอเคนะครับโอเค อ่านะฮะคุยกันนี่สัก โอเค อ่านะฮะในช่วงนี้รอตอนเริ่มเลย ขอเสียงดังๆให้กับคุยกันหน่อยเร็ว อีกห้าท่านนะครับใครจะผู้โชคดีกับ lucky fan นะฮะ นะครับเจอหรือยังเลย นะครับชื่อคุณ อ่าบ้านทรีเหรอบังทรีเหรอ บังทรี บังทรี B A N G อ่านั่นแหละฮะ T R W E มีรูปหัวใจด้วยใครรู้สึกว่าเป็นเจ้าของเชิญ เชิญอยู่ตรงไหนเอ่ย มาเลยครับมาบริเวณด้านหน้าเลยฮะ เออตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นด้วยอ่ะอ่ะเออพี่ครับอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับอ่ะ อ่าถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยอ่ะกูดีใจกับผู้โชคดีและที่แฟนได้กอดแบบใกล้ชิดขนาดนี้นะฮะสามร้อยคนที่อยู่ตรงนี้นะครับใครจะได้ใกล้แบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่คนที่โชคดีนะอ่ะอย่าลืมอ่านด้วยนะครับอ่านด้วยนะฮะอ่ะอ่านความอวยพรให้กับน้องด้วยนะครับอืม
Happy Birthday ค่ะ ค่ะ ขุยอันเพียวเลี่ยง ค่ะ มาภาษาจีน ค่ะขุยอัน only ขุยอัน
โอเค โอเคขอบคุณเสียงปรบมือให้กับคุณบังที ขอบคุณมากครับคุณอาเน็กนะฮะเออต่อไปเลยนะครับอืม อืมเชิญเลยครับอ่ะนะครับทุกคนจ๋าให้ทุกคนได้มีความสนุกสนานร่วมกันนะครับช่วงระหว่างเรา dancing นะฮะ ใครนะฮะ คุณเรน คุณเรนคุณเรน คุณเรน ขอเสียงคุณเรนมาเร็ว ใครคุณเรนคุณเรนผู้ไหนผู้ไหน เฝ้าทำไมเฝ้าทำไม ใครคุณเรนนะฮะถ้าไม่มีเราเปลี่ยนเลยนะคุณเรนนะ
สวยมากครับสวยมาก
คุณเรนนับหนึ่ง คุณเรนนับสามฮะเปลี่ยนเลยครับผม
ตอนนี้หา lucky fan อยู่นะครับผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วหกท่านนะครับ
อ่านะฮะถ้ามันก็จบมาแล้ว โอ้สวยมากเลยอ่ะขนาดอยู่ในมุมที่แบบมุมมืดขนาดเนี้ยเชื่อเลยนะฮะ คุณนี่
อ๋อ
เอ
ผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดี
อนะฮะโอ้เนี่ยต้องมี power แบบเนี้ย
ใช่ครับสวยมากๆ เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ใกล้มากเมื่อกี้
มามา เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนะฮะกับที่รบกวนหันหน้าให้กับช่างภาพด้วยนะครับเราจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะฮะ ระลึกนะฮะ นี่ช่างภาพถ่ายใส่กล่องด้วยนะครับโอเค อ่านนะฮะอ่านคำอวยพรด้วยนะฮะตามกติกาของเรานะฮะ
Love you นะคะ
แค่นี้แหละฮะคุณมินนี่
我爱你呢。一二三四五六。
ไม่ ไม่ไอ้ที่พูดไม่เท่าไหร่แล้วแต่แบบเอา acting เนี่ยคือหนักแล้วฮะ ขอเสียงปรบมือกับพี่มินนี่แล้ว โอเคนะฮะโอเคขอบคุณมินนี่มากนะครับอ่ะอีกสามท่านนะครับในช่วงระหว่างเราเชิญนะฮะอีกสามตัวละครนะแล้วก็จะมี dancing ระหว่างชิงเอ๋อคุยอันด้วยก่อนที่จะเล่นเกมนะฮะ
ภาษาไทย
เออ ภาษาไทย เออ คนนี้ชื่อชื่ออะไรไม่เขียนชื่อเลย อืมไม่เขียนชื่อเลยนะฮะไม่รู้เลยครับไม่มีชื่อเลยนะฮะไม่เป็นไรเรื่องใหม่ฮะเออ ขอให้คุณอานมีความสุขได้ใช้ชีวิต
สวยมากครับ
ตามที่หวังนะครับเอ๊น่ารักมาก
พี่ไคลที่ ไคลที่
พี่กระแต
ไคลไคลที่
กระแตไม่ใช่
พี่กระแต
พี่กระแตนะทุกคนพี่กระแตไม่ใช่ไม่ใช่พี่เค
พี่กระแท
พี่
ที่นะ
พี่กระแท
พี่กระแต โอเคพี่กระแตเชิญนะฮะถ่ายรูปนะครับนี่คือ lucky fan ตัวนี้ผมว่า lucky fan โอ้ยนะครับใครจะได้โชคดีขนาดนี้เนี่ยนะถ่ายรูปได้เลยนะฮะจะกอดนะฮะจะถ่ายรูปจากโทรศัพท์ตัวเองเชิญได้เลยถือว่าคุณมีสิทธิ์นะฮะ
ใช่ครับพี่กระแตครับอ่าน้องอ่านเป็นอ่าเคที่
Happy Birthday น้องขุยอัน สวยก็สวย สวยมากๆ
เออ
สวยมากครับสวยมากสวยออร่าเลยแหละ